สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับฮวกซอยยิบยาบนะครับผมมื้อนี้เข้ามากินครับมื้อนี้ครับตำปูปลาร้าครับผมนะครับ นี่พริกจีพร้อมครับ ครับผมแล้วก็มี นี่ครับแคบหมูครับผม พ่อแม่พี่น้องผมจะ ให้เบิ้งนะครับความ แคบหมูก็หมูกรอบผมอะไรมันจะคัก นี่อันนี้คือหมูกรอบผมครับ นี่ครับผม อื้อหือ อร่อยงามๆไปเลยครับหากระเฮ็ดแล้ววังใดเลยครับหมูกรอบ ผมไปเฮ็ดเมื่อวานนี่นะครับแล้วก็มาทอดมื้อนี้ อื้อหือ บ่ได้ถ่ายคลิปโดดเลยครับผมก็ไม่ได้ครับมาผมซอยยิ้มงามไปเหมือนกันครับ อันนี้ครับหมูครับ อืมทำว่าฟังเสียงอ่ะเด็กกว่าเบิ่ง หนังมันหนาครับหนังหนามันจะกรอบเลย มาผม ครับ ตำปูปลาร้าครับ อื้อหือ รสชาติแบบซอยยับๆไปดีครับ มากับพระเอกของเขาครับ จะเป็นอย่างที่เก่าครับ ตั้งก็ไม่เห็นดอก ตั้งไว้น้ำมันนี่แหละ ให้เพื่อนจ่าเออยู่นี่แหละมาผม มื้อก็บรรยากาศบ้านสวนบรรยากาศรีสอร์ท รีสอร์ทสวนโคกสูงนาคีรีสอร์ทนะครับผมอันนี้ผมนั่งกินอยู่ในกระต๊อบนะครับผม ให้มาเที่ยวแบบมีกระต๊อบจังซี่ครับให้นั่งครับผมให้ห้อมนั่งครับครับ หมูกรอบ คุยน้ำตำบักหุ่งครับ ครับแบบ เขาไปซื้อ หนังตามตลาดเนาะพ่อแม่พี่น้องหนังแผ่นใหญ่ๆมาเฮ็ดนะครับผมมันก็จะแพงแน่ครับ เอาอยู่ซื้อแมคโครเมื่อวานนี่ครับ หาก็ หาก็ต้มหาก็ปรุงแล้วเมื่อวาน เป็นหนังจืดๆ มันก็ถือว่ามันก็กรอบด้วยครับผม ผมมีโอกาสข้างหลังแบบ ผมว่าต้องเอาโต๊ะ โต๊ะไปนั่งข้างใต้มันจะเห็นบรรยากาศภูเขาภูหยังครับ มันมีไผ่หญ้าบังครับผม ข้างหลังเป็นโล่งน้ำครับ มีหลายชิ้นครับผมนี่ชิ้นยาวๆครับ อืม กรอบจนฮักได้ไหม ผมว่า กรอบผม ผมทอดแล้วก็ถ่ายคลิปเลยนะครับ รัวเขาเจ้ามันทรงหินครับ ผักบุ้งจีนสดๆนะครับ อืมใส่ก่อนสด อืม มันคักมัน บ้า ตำปูปลาร้าสาใจดีครับพ่อแม่ อืมอร่อยทั้งนั้นเลยครับผมว่าสาใจเลย ผักบุ้งจีนสดๆครับ อืม อืมก็เหม็นเขียวครับผม ครับ พริกจี อืม พริกจีกับแซ่บครับ ความพร้อมจัดจ้านนี่ร้านนี้เข้าไป ไว้ไทยคลิปกินตำบักหุ่งโดนนะ เลยค่อยลงคลิปพร้อม กว่า อืมเบิ่งอ่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ มันยังมีความแบบฉ่ำๆเนื้อนะครับผม มันมีแบบความนุ่มความเหนียวครับผม ผมทำเรื่องต่อผมจะให้เบิ้งว่าผมเฮ็ดเอา ผมเฮ็ดเอาอีดีครับผมไม่น้อง ไม่ได้ว่าตัวนะครับผม อื้อหือ เผ็ดสะใจดีครับ หัวผ้า อืม ความรู้ งงงงงนะ บึงครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งสู ไม่ยอมครับ เอาให้หมดไปเนี่ย พริกเจ อื้อหือ ผมผมสตาร์ท แคบหมูหมูกรอบ น้องห่อนๆข้างในอยู่เลยครับ จิบน้ำนะมีรสชาติเลยไม่ได้ปรุง อืม พี่น้องว่ากรอบอยู่ครับผม คอมเมนต์มาครับ เขาก็อยู่ หอมบ้านสวน เออไม่ครับ คนนี่เบิ่งความเนื้อมันฉ่ำเห็นบ่ มันฉ่ำ เนื้อมันจะบ่แห้งฮะ นี่สูตรด้วยเนื้อบ่แห้ง อยากจะย้อนแสงจักหน่อยครับผม บรรยากาศก็ ร่มเย็นสบายครับ ไปที่อยู่สกลน่ะ มาเที่ยวได้นะครับผม โคกสูงนาคีรีสอร์ทครับ มีก็คงกับเขาครับ ก๋วยเตี๋ยวก็มี มันก็ ร่มเย็น ลมพัดไผ่หญ้าครับผม เผ็ดแห้งดี ว้าวสู่ ครับพี่น้อง ครับ หัวปูครับหัวปูดอง เอาอย่าไปกินเด้อ เผ็ดดีๆเลย อืมเผ็ดอีก กัดพริกจี้ไปให้คักนะครับ นี่ครับกรอบกรอบ อื้อหือ สูตรฟันแตก ขนังมันหนาไปเลยมันจะคัก เอาอย่างหนังมันหนาทำไม หนังมันหนาทำไมหนังมันหนาไปไหนครับ มันรออะกันฮะ หนังมันบางครับ ผมไม่ซีจี ล้วนๆยำแควล้วนๆ เนาะ เพราะแหละผมไม่ได้ ไม่ไหวอะเผ็ดแห้ง ยังสู่ ดูปะ เห็นปะ มันเห็นปะเนี่ย มันมีความแบบ มันมีความฉ่ำนะครับเคี่ยวออกไปนี่จุยซี่นะครับนุ่นละมุนนุ่มละมุนนะฮะ อืม อืมต่ำนะ อืม โอ้ยยับยับไปดีครับ ฮู้ ซอยยับยับไปดีครับมื้อนี้แซ่บ มื้อนี้แซ่บแซ่บ ครับกูดอกไอเดีย แซ่บกูดอกไอเดีย ร้อยเลีย <laughs> มาครับผม นี่ก็หวกซอยยำยับนะครับผม ภาพบษัทเสียงบษัทจึงใดก็ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องวันอาทิตย์นี้นะครับผม พูดจา พูดจาผิดพลาดประการใดว่าสุภาพจังใดก็ขอกราบให้พ่อแม่พี่น้องไว้นำนะครับผม ครับผม ใครอยากให้เฮ็ดหยังกินหยังก็คอมเมนต์ข้างใต้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งคลิปบุกฮวกเป็นกำลังใจให้แน่นะครับผมฝากนำเลยครับผมก็มื้อนี้บุกฮวกซอยยับๆไปก่อนสวัสดีครับ